โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับถ้าเราชมรายการมาโดกะ Channel นะฮะ ตอนนี้มาพบเกมเอ่อ Inazuma Eleven ทู Blizzard นั่นเองนะฮะ ก็อยู่ใน part ที่ สิบสาม แล้ว part นี้เราจะไปไหนเหรอ เออไปไหนอะ ไปไหนวะ โอเค คือจะไปสู้กับทีม Epsilon แล้วใช่ไหมอืม แล้วโกเอนจิก็กลับมานะฮะ โอเค คือเฮ้ยเขาท้าเราดวลครับ เราก็ต้องดวล ดวลไปตามธรรมเนียมครับ อือเดี๋ยวเดี๋ยว เตะอะไรเนี่ย โอเคครับ ก็ภาพก็แบบยังไงอะชัดกว่าเดิมนะฮะ <laughs> โอเค ลองท่าอะไรวะเนี่ยอ๋ออะไรอ่ะ อ๋อ ท่านี้นี่เอง ลืมเลยไม่ได้เล่นนานอ่ะฮะ อ้าว มีท่ากับเขาด้วยเหรอเออฮือดีมากครับ อ่า เยี่ยม อือฮึไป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  คือยังไงอ่ะ โอ้ level up ครับ โอ้เยี่ยม โอเค โอเค ไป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 เดินเดินเดิน เราเดินตรงครับ อืม คุยเหรอ อืม อ่า คุยครับ อะไรเกิดขึ้น ฮะ นอนกันหมด คืออะไร อืม นะฮะ ก็อะไรอ่ะอาอาซึยะกับเอ่อฟุบุคิ คุยกัน อืม อืมอืม โอเค คือมันฝันใช่ไหมเอ่อ เมื่อกี้ฟุบุคิเขานอนเนี่ย เอออ๋อ อ๋อ รู้สึกว่าเดี๋ยวก็จะจะไปสู้กับเอ่อทีมเอฟซิลอนใช่ไหมแล้วโกอิจิก็มาอ่าอะไรอะอุกกาบาตตกเหรอไม่สิหิมะถล่มอ่าอ๋อ เรื่องราวในอดีตของเอ่อฟุบุคิอ๋อเอาเอนโดมาเฉยเลยเฮ้ยเป็นไรเหรอฟุบุคิเฮ้ยเออมีอะไรหรือเปล่าเออไม่มีอะไรอ่ะอ่านะฮะโอเค คือกลายเป็นอาซึยะเต็มตัวเลยใช่ไหมเนี่ย อืม นะฮะ ก็ตบเถียงกันว่าฟุบุคิอาซึยะจะชิงร่างในร่างหนึ่งโอเค คือศูนย์หน้าแห่งเปลวเพลิงอยู่ไหน อยากรู้ว่าอยู่ไหนอ่ะฮะ อืม โอเคครับ ก็มาตรงนี้ คือเขาจะให้ไปไหน อ๋อ ยังแข่งกันไม่จบอีกเหรอเนี่ย อะไรอ่ะ โอ้โห โอเค คือเอาสึนามิมา มาหมดครับ อ่ะ อือฮึทำไมภาพมองไม่ชัดวะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว อ่า อ่าฮะ โอเค รู้สึกว่า เดี๋ยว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 ตัวละครน่ะมันจะเบอร์เบอร์ใช่ไหมท่านผู้ชม อ่าฮะ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ อ่า แต่ก็มันก็ยังไงอ่ะ มันก็คมอยู่ หรือเปล่า นะฮะ เอาไปไหนไปไหน ไปสิ เออ ไป เออ อะไรหรือเอาไปสิครับ รออะไรครับ อืม ไหนอ่ะ โอเคครับ เวลาตัวละครเราบังคับอ่ะ เออนะ ผมเปลี่ยนคอมใหม่อ่ะ ใช่ แล้วเราตัวบังตัวทุยเราบังคับตัวละครใช่ แล้วตัวละครเรามองเห็นชัด แต่ตัวข้างหลังมองไม่ชัดนะฮะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะ ก็ปรับได้เท่านี้อืม อยากปรับใหม่ด้วยซ้ำ โอเคก็ เอออยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย โกอิจิ โอ้ ชนกับฟุบุคิ อะไรตก เฮ้ย อะไรตกครับ อ๋อ นั่นอะไรอ่ะ เก็บเก็บเก็บฟุบุคินี่ชอบเก็บของคนอื่น ไม่ใช่ละ กลายมาซึยะแล้วครับ อืม ฮะ ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนฮะ อ๋อ รู้สึกว่าจะเป็น เอ่อ เอ่อ บ้านพักเราไหม <laughs> บ้านพักเราเฉยเลย ไปไหนเนี่ย ไม่รู้ว่าไปไหน แต่ที่รู้ดูก่อน อ่ะ สึนามิเนี่ย อ่ะฮะ คุยกับสึนามิ อ๋อ แล้วจะไปไหนต่อครับ สู้กันเสร็จแล้ว รู้สึกตอนนี้อยากไปสู้กับทีมเอฟซิลอนมากเลยนะฮะ ตัดสินให้มันจบเป็นนัดสุดท้ายนี่แหละ นะฮะ ก่อนที่เราจะไปสู้กับ เอ่อ เอฟซิลอนเสร็จปุ๊บก็น่าจะโดนปก ทุย เปิดโปงแล้วอะ เออ นะฮะ แล้วก็ไปภูเขาฟูจิ น่าจะประมาณนั้นครับ อืม อ๋อ อ๋อ แถวๆตอนนี้มันมีอีเวนต์นี่ โอเค คือ แล้วคิโดไปไหน คิโดเรา เออ ใช่ คิโดเราไปไหน เออ นะฮะ งงเลย อะไรอะ เด็กคนนี้ทำไมอะ ทำไมเหรอฮะ รู้สึกเป็นไร ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า อืม นะฮะ แล้วมันยังไม่เปิดเมืองใหม่เลยอ่ะ คือเมืองอะไรน่ะ โอกินาวา เออ ใช่ โอเคครับ ก็ เอ่อ มาถึงตรงนี้แล้ว คุยกับ เอ่อ ฟุบุคิ <laughs> ฟุบุคิ ไม่ใช่ คุยกับ เอ่อ สึนามิ ใช่นะฮะ แล้วเขาขังใครไว้ครับ อืม อะไรเหรอ ใครอะมา อ่ะฮะ มีอะไรเกิดขึ้นแถวนั้น โอ้ นี่มัน เอ่อ ลูกบอลเอเรีย อ่ะฮะ แล้วถือได้คล่องตัวมากเลยนะ จริงๆมันหนักไม่ใช่เหรอ เออ งงเลย อือฮึ แล้ว เอ่อ ตอนนี้จะเข้าไปในนี้เพื่ออะไรฮะ มีใครขังไว้หรือเปล่า โอเค คือถ้าไม่จะเข้าไปเราจะพังประตูแล้ว <laughs> ไม่ใช่ละ โอเค อืม ทำไงเหรอ เดี๋ยวรู้สึกว่ามี มีใครขังไว้อ่ะ เออ ขัง ขังใครอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะว่าขังใคร โอเค คือสึนามิไปเอาอะไรสักอย่าง อืม อ่ะฮะ อะไรเหรอ เดี๋ยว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  โอเคครับ ออกไปอย่างนี้แล้วเหรอ ผมนี่งงมากเลยอะ เออ งง งงโคตรงงโคตรเลย ใน part นี้ โอเคครับ ก็ เอ่อ คุย ใช่ คุย อืม อะไรอ่ะ คือเปิดประตูไม่ได้ เออ ไปขอกุญแจ ขอกุญแจมาแล้วฮะ อืม ไปไหน ไปที่เดิมเหรอ โอเค ไปที่เดิม อื มเราก็ตรงมุ่งหน้าไปครับ ผจญภัยหลายร้อยล้านปี ไม่ใช่แล้ว อืม มาที่เดิม เฮ้ย วนไปวนมาอยู่นี่แหละ คืออะไร part นี้สงสัยได้วนไปวนมาอยู่ดีแหละ นะฮะ คือไม่ได้เจอโกอิจิเลยเหรอ อ้าว ไปเอากุญแจมาแล้วครับ อืม อ๋อ แล้วเอาพวกนี้เข้าไปก่อนเราได้ไงเนี่ย คือเราไปเอากุญแจมา อุตส่าห์ไปเอากุญแจมา เซ็งเลย ไม่น่าไปเอาเลย อือฮึ อืม ฮะ อะไรเหรอ เอเรียมาแล้วเหรอ บรรยากาศแบบนี้ใช่เลยฮะ ใช่เลย โอเค คือเราต้องไปใช่ไหม อ่ะฮะ อืม นะฮะ ก่อนเราจะไปนี่เราก็ต้อง อืม คุยอะไรกันก่อนวะเนี่ย เอ่อ ที่นี่ ที่นี่คือที่ไหน เอ้ย นั่นมันเสื้อทีมนี่ เดี๋ยว มีเสื้อทีม มีถังน้ำมัน ใช่เปล่า ถังน้ำมันเปล่า ไม่แน่ใจ อ่าฮะ เสื้อทีมของใครฮะ โกอินจิเหรอ โกอินจิอาศัยอยู่ที่นี่เหรอ เฮ้ย นี่มันเสื้อทีมไรมงนะ ฮะ อะไรอะ อุกกาบาต อุกกาบาตตกเหรอ มาแล้วเหรอ เอเรีย เอฟซิลอนมาแล้วเหรอ เฮ้ย งงครับ ว้า โอเค โอเค เรารีบไป เรารีบไป ได้สู้แล้ว ได้สู้แล้ว โอ้ โกอิจิอยู่ในนี้เหรอ อ่า ผมนี่งงเลย อ่ะฮะ คืองง งงมากเลยอ่ะ โกอิจิอยู่ในนี้ <laughs> ไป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  อุกกาบาตตก เราก็ต้องไป โอเคครับ ก็ถึงนี่แล้ว เอฟซิลอน เอ้ย เราจะมาตัดสินกันนัดสุดท้าย <laughs> นี่ครับ อ่ะ คุยกับคุณโค้ชที่โตมิโกะ ใช่ นั่นมัน หลุม หลุมลูกบอล ใช่ น่าจะเป็นหลุมลูกบอลนะ หืม ไม่มีเสียงด้วย อือฮึ เอ่อ คือว่ามันมาแล้ว ใช่ครับ มันมาแล้ว อ่า นะฮะ โห ตาแดงมาเชียว ตาแดงมาเชียว โอ้ คือใน part ก่อนๆนี่ตาขาวจั๊วะเลย อันนี้ตาแดงมาเชียว คืออะไร โกรธเหรอ นะฮะ ก็เป็นโอกาสสุดท้ายของเอฟซิลอนหรือเปล่า เราเขาจะชนะหรือเราจะชนะ ก็มาติดตามใน part นี่แหละ มา อืม ใกล้เวลาจะได้สู้แล้วล่ะครับ อืมฮึ เฮ้ย โอเค คือเอาสึนามิเข้าด้วยใช่ไหมเนี่ย จริงดิ อ๋อ ขนาดนั้นเลย <laughs> อ้าว อะไรเหรอโทโกะ โทรหาพ่อเหรอ ไม่ใช่ เอส พี Card อ่าฮะ แล้วโกอิจิกำลังดูอ่ะ เออ เออ นะฮะ งง โกอิจิจะมาไหม เอา เอา <laughs> โอเค โอเค เอาซึนามิเข้าก่อน ได้ครับ อืม อ่าฮะ ก็จัดทีมดังนี้ครับ ดังนี้ เอ ดังนี้ ดังนี้ เอา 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 เออ เอา เออ อะไรนะ เนี่ย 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 ทาจิมุไคเนี่ย มาเป็น เอ่อ ลิเบโล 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 แทนใครอ่ะ แทนใครดีวะ โอเค คือมันให้เอาทาจิมุไคเข้าด้วยอ่ะ นะฮะ อืม แทนนี้ละกัน มันใช้อะไรได้ ทาจิมุไค หัตเทวะ หัตเทวะ พอ พอเอาทาจิมุไคออก อืม ได้ป่ะ ได้ครับ ท่านผู้ชม อ๋อ ศึกตัดสิน ทำไมภาพมันแตกๆเงี้ย อ่าฮะ อืมฮึ โอ้ ตาแดงมาเชียว ตาแดงกันหมดเลยครับ ท่านผู้ชม โอ้ อ๋อฮะ โอ้โห น่าสำคัญซะด้วย คือตาแดงมาเชียว อ่า ทีมเราก็สุด สุดยอดแล้ว เออ โอเค ทีมตาแดงครับ ปะทะทีมตาขาว <laughs> คิดได้ไง โอเค เตะ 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 Eternal Blizzard อืม ได้เปล่า ได้เปล่า ไม่ได้ครับ อืม เจอ โอ้โห นะฮะ อะไรเนี่ย โอ้ โอเค อืม โอเค โอเค อ่ะฮะ โอ้ย เดี๋ยว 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 The Power ไม่เอา เอาอันนี้แล้วกันครับ อ่า มาอย่างนี้เลย ฟ้าบ อือหือ ทำไมมันเป็นเกล็ดๆอย่างนี้ อ๋อ เดี๋ยว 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 ไม่ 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 ไม่ให้ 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 ไอ้ Meteor Storm ทำไมต้อง Meteor Storm ด้วย เออ ไม่เข้าใจ อ๋อ ตาแดงอะ ตระกูลตาแดงมาสู้กับเรา โอเค คือโดนดักแน่นอนแล้วฮะ อ่า เราต้องใช้ นี่ The Power อ่า รอเลย โอเค โอเค เดี๋ยว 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 ตอนนี้งงมาก อ่ะ Eternal Blizzard เหรอ เอาจริงดิ จะโชว์ให้ดูเลยเหรอ อ่ะฮะ คือรู้สึกว่า เอ่อ เอฟซิลอนไม่ขึ้นหน้า เป็นโก คืออะไร อ๋อฮะ งงเลย อ่า เขียนดู Eternal Blizzard เฮือ ตูมครับ อ่า ตูมตะข่าย อะไร โอ้ มือเดียว อะไร มือเดียวขนาดนั้น อ๋อ อะไรมันจะมือเดียวขนาดนั้น โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ โอ้ ตาแดงมาเชียว นะฮะ รู้สึกว่า อื้อหือ ไม่ ไม่มั่นคงแล้วใช่ไหม Eternal Blizzard ของฟูบุคิ กับอาซึยะ นะฮะ อืม นะฮะ โกอิจิก็ดูอย่างหน้าตาเฉยมาก เฮ้ย ฮะ เอาออกเหรอ เอาออกเลยเหรอ ขนาดนั้นเชียว เออแล้วจะเอาใครเข้าล่ะเฮ้ย ไม่มีใครเป็นกองหน้า อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง ซึนามิบูทได้ครับได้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  แล้วทาจิมุไค เอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทาจิมุไคนัดเดียวนี่ช็อกเลยเหรอฟูบุคิ อืมเนาะ คืออะไร โอเคคือ ตอนนี้ เออเอาทาจิมุไคออกอ่ะฮะได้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  โอเค เอเปลี่ยนตัวระหว่างเล่นนี้มันมันมันไม่ยุติธรรมมันไม่ยุติธรรมนะฮะ เฮ้ยเบียดเบียดเบียดเออเบียดเบียด เบียดเลย โอเคอืม ได้สิมันต้องได้ โอ้ยท่านี้อีกแล้ว เฮือ เต็มเต็มครับ อ่ะฮะเจอท่านี้มั่งท่าอะไรอ่ะ อ๋อ คัตเตอร์ครับคัตเตอร์ คัตเตอร์อืม เอาเอาเอาขึ้นขึ้นหน้าโอ้โห กะจะขึ้นหน้าได้แล้วสกัดไว้อีจีโทเซสกัดไว้อืม เฮ้ยโอ้โหต่างกันสี่ โอเค ไม่ทันแน่ไม่ทันแน่ไม่ทันแน่โอเค ได้เปล่า ได้สิ Meteor Storm อืม เซ็งเลย นัดนี้เราจะแพ้หรือชนะก็ขึ้นกับเอ่อ ขึ้นกับขึ้นกับมาแล้วไงฟาวครับโอเคโอ้ คำว่าฟาวช่วยคำว่าฟาวช่วย โอเค อ่าฮะอ่าฮะอ๋อ ไม่ได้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 อย่างนี้ไม่ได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 ้ โอเคจอ วายุไอ้กงล้อวายุครับอ่า ได้ครับรอ อ่า โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะ คุณกูนิวโอ้โห เฮ้ยเข้าปะเนี่ย ไม่ไม่ไม่เป็นไรเอนโดต้องรับได้ฉันเชื่อมั่นในเอนโด ฮัท เอ้ย อ้าวอ้าวอ้าวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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  อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเออ โอ้งงเลยเออนะฮะ เฮ้ยคืออะไรเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ซ้อนสาม ซ้อนสามโอเค คือเดี๋ยวนะมันไม่เข้าใช่ไหมไม่เข้าเออนะ ครึ่งหลังน่าจะโกเอนจิเออโกเอนจิจะมาแล้วเออน่าจะนะน่าจะ มันไม่เหมือนในเอ่ออนิเมะ เห็นเขาบอกว่ามันไม่เหมือนในอนิเมะ ถ้าโกเอนจิมานี่มันก็โคตรเหมือนแล้วนะ โอเคแต่เนื้อเรื่องมันไม่เหมือนเออใช่ มันเนื้อเรื่องยาวกว่าเยอะอืมถ้าเธอออกไปแล้วก็ถ้าเธอไปช่วยทีมไรมงแล้วก็เออก็น้องสาวของเธอก็ไม่รับประกันชีวิตแน่เออนะฮะ มันคู มันคู เอ้ยฉันไม่กล้าออกไปครับมันคู ทำไมโกเอนจิถึงเป็นอย่างนี้เออ เซ็งเลย เฮ้ยเซ็งเซ็งเซ็ง อ่ะฮะ อ่ะ อ่ะ ออกไปสิโกเอนจิเฮ้ยฉันรอนายอยู่นะ อะไรเนี่ยสามเหลี่ยมสามประสาน โอเค จะนึกออกไม่ออก อืม อ่ะฮะ อะไรอ่ะ ตอนนี้กำลังแบบจิตไม่มั่นคงอยู่ เจออะไรนะ เอ่อ อะไร หมัดเหล็กคุณธรรมใช่ไหม ยังไม่สมบูรณ์ด้วย เมื่อกี้ไม่ใช่หมัดเหล็กคุณธรรมแล้ว โอเค อ๋อ <laughs> ทีม ทีมอะไรนะเขาเรียก ทีม เอ่อ โคเอคุ เทโคคุ เทโคคุ อ่า เอนโดครับ ทำไม หน้าตาเอนโดเอาจริงมากเลยอ่ะ อืม นะฮะ โอเค <sighs> ทำไมนึกแต่ภาพนี้ ไม่เข้าใจ เอ้ย โอ้ นะฮะ ก็ไม่ได้ประตูใช่ไหมเมื่อกี้ ก็จะมาต่อกันครึ่งหลังเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เนี่ย เอ้ย อืม อ่ะฮะ จะวางแผนครับ คือโกอินจิเขาจะวางแผนแล้วใช่ไหม ว่าจะไปทำยังไงถึงจะ เอ่อ ไปหาทีม อ้าว มาเลยเหรอ เอาจริงดิ ฮะ ฮะ เฮ้ย โห เฮ้ย โห โอ้ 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 โกเอนจิ โอ้โห หลีตาด้วย อ่า โอ้โห มายังรอ เออ <laughs>
待たせたな、遠藤。
เออ ฉันมากลับมาแล้วนะเอนโด
お前は遅いんだよ。
เออ นายน่ะมันก็ช้าทุกทีนั่นแหละ อ่า นะฮะ เฮ้ย งงเลย นะฮะ โกเอนจิ โอ้ คืออะไรมากลับมาเร็วมากเลย นะฮะ แล้วโล อะไรนะ ไม่ใช่โลโก้ดิ คืออะไร เอฟซิลอนจะเป็นโกนะ ใช่ไหม ครึ่งหลัง เอามาใส่กับแคนทีมตัวนี้ อ่ะฮะ ครบ ครบ <laughs> อ่ะ ได้ป่ะ ได้ครับ ได้ โกอิจิกองหน้า เออ กองหน้าครับ โกอิจิ แล้วก็ ที่เหลือก็พอแล้ว พอแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว โกอิจิกองหน้าก็พอแล้ว โอเค อืม สู้ต่อ ครึ่งหลัง ลุยเลยนะ โกอิจิ เออ ได้เลย อ่า นะฮะ จัดไปอย่าให้เสียครับ ใช้ เอ่อ วายุควงสว่าน ไม่ใช่ละ วายุสลาตันไหม ถ้าจำไม่ผิด เออ วายุระเบิดเพลิง ไม่ใช่วายุสลาตันสิ อะไรเนี่ย อ่ะ เปลี่ยนตัวโกอ่ะ เอาจริงดิ ฮะ อ่า ไม่ใช่เหรอมั้ง อ่ะฮะ ไม่ใช่ คุณกูนิว โอ้โห เอาเลยครับ เอาอีกแล้วครับ คุณกูนิว เออ เฮ้ย มาแบบนี้ ปีอ ฮัดเหล็กคุณธรรมยอ เออโอ้โห สุดยอดครับ คุณกูนิว สุดยอดครับ สู้หัดเหล็กทันคุณธรรมได้ ไม่ใช่ ไม่ได้ ไม่ได้ โอเค โทโก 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 อ่ะ โอเค โกอิจิมานี่ฮึกเหิมกันใหญ่เลยนะฮะ คือ รู้จักมุมนี่ก็โคตรสุดยอดแล้วอ่ะ อืม นะ อ่าอ่าแสบตาไปไหน ไปไหนแล้วอืม ไม่ไม่ให้ไปครับไม่ให้ไป อี Meteor Storm อีกแล้วเหรอแต่ก็ใช้ประหยัดเนาะเออนะ เฮ้ย โอเค คือเดี๋ยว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 ไม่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  เออบอลบอลถึงมือเออบอลถึงมือโกเอนจิเมื่อไหร่แล้วก็เสร็จแน่ <laughs> บอลถึงมือโกเอนจิเมื่อไหร่ <laughs> ถึงมือเหรอไม่ใช่ละ โอเค คือ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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  อ่ะฮะแล้วเราจะไปยิงตรงนู้นทำไมแล้วใครจะรับแทนล่ะเนี่ย เออ Revolution Ball อ่ะฮะ เออแล้วใครจะรับแทนแล้วใครจะรับแทน อ่ะฮะได้เปล่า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 ไม่ได้ครับ Meteor Storm โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้ครับ อ่ะฮะอืม โอเค คือไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไร โกนจิโกนจิเออโกนจิเฮ้ยโกนจิได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่าโอ้ได้ครับตั้งเก้าสิบห้าแน่ โกนจิเอ้ยบอลหลุดบอลหลุดโกนจิบอลหลุดเออดีมากครับโกนจิอะไรอะ วายุสลาตันนะใช่ไหมวายุสลาตันชัวร์ป้ากเลยอ่าเดะ นี่เหรอ ใครอะใครล่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่ไงนี่ไง จี หนึ่ง ว้าววายุระเบิดเพลิงไม่ใช่วายุสลาตัน ทำไมผมต้องพูดว่าวายุสลาตันด้วยวะ <laughs> วายุระเบิดเพลิง อี ตาแดงครับกลายเป็นตาขาว โอเคเราชนะแล้วเย้ สุดยอดครับฮ่า เจอท่าวายุสลาตันไม่ใช่วายุระเบิดเพลิง เฮ้ยต่อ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 งงเลย อ่ะฮะก็พูดชื่อผิด <laughs> วายุระเบิดเพลิงสิไม่ใช่วายุสลาตัน เอ้ย คืออัคคีสลาตันมันไปปนกับวายุระเบิดเพลิงใช่ไหมเนี่ยก็รวมกันเป็นอย่างนี้เหรอ มั่วไปแล้วเออ นะฮะ อ่ะอ่ะไม่ได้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 เอ้ยโกอิจิมาก็ฮึกเหิมแล้วคราวนี้เอาสิ อ่า Meteor Storm ชุดอืมนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโกอิจิมาเราฮึกเหิมครับฮึกเหิมใหญ่เลยตอนนี้คือคึกคักมาก Meteor Storm ครับอีกแล้วเหรอ ใช้ไม่ได้ครับโอเค ตาแดงกลายเป็นตาขาวแล้ว <laughs> ตาแดงกลายเป็นตาขาว อ่ะฮะฟาวด้วยอ่า ฮะสุดยอดครับเอเดี๋ยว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 ตรงไหนตรงไหนดีตรงนี้ อ่าฮะอ่าโอ้ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ดักไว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 ้โกยจิเออ ไม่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  ใสเลย ใสเลย มาแล้วมาแล้วสามคนสามคนสามคนได้เปล่าโอ้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำท่าสามคนอ่ะเออนะฮะอ่าได้เปล่าได้เปล่าโกเอนจิกลับมาแล้วนี่น่าจะได้อ่ะเอออ้าวฟาวซะงั้นจะทำท่าของชิโดสามคนซะหน่อยอ่ะฮะท่าประสานนะฮะที่จริงจะทำให้ดูโกเอนจิกลับมาแล้วไงเออ Meteor Storm อีกแล้วเหรอเฮ้ยไม่เข็ดไม่เข็ดครับไม่เข็ด Storm ไม่เข็ดโอเคได้แล้วชนะแล้วเย้หนึ่งต่อศูนย์ครับเพราะโกเอนจิเป็นคนเตะ <laughs> มีงี้ด้วยอืมนะฮะโหโหอิจิโตเซะอะไรนะเอ่อไตรอาชันสวรรค์ใช่ไหมถ้าวิหกเพลิงไม่ใช่อาชันสวรรค์วิหกเพลิงวิหกเพลิง <laughs> มันชื่อท่าวิหกเพลิงนะฮะโอเคได้ท่าใหม่มาแล้วเยี่ยมอืมอะไรเหรออ๋อก็อืมสู้เสร็จก็ต้องมิตรภาพใช่มิตรภาพมิตรภาพอย่างน่าน่าดีใจนะฮะเออคือโกอิจิกลับมาแล้วไงฟูบุคิไร้ประโยชน์เลย <laughs> ขนาดนั้นเลยอ่าอือฮึมาแล้วมาแล้วมิตรภาพเดี๋ยวมิตรภาพก็กลับมาเอาไปแล้วงงไม่มีมิตรภาพอ่าจบแล้วเหรอยัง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 เออขอบคุณมากนะครับโค้ชฮิโตมิโกะฮะเดี๋ยวขอบคุณเรื่องอะไรอ่ะเออถ้าไม่ได้โค้ชบอกไว้ก็เออน้องสาวของผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงแล้วนะฮะก็อะไรประมาณนี้เฮ้ยกลับมาแล้วครับกลับมาพร้อมเออวายุระเบิดเพลิง <laughs> กลับมาพร้อมระเบิดทุยระเบิด <laughs> อะไรคือระเบิดอืมนะฮะเฮ้ยจบสักทีจบสักทีใน episode นี้อ่ะฮะอืมน้ำทะเลโคตรใสเลยโคตรใสเลยดูน้ำทะเลไม่ได้ดูโกนจิเออแล้วฟูบุคิไปไหนเนี่ยฟูบุคิมันต้องอยู่สิไม่อยู่ไม่ได้เออนะฮะไปกันหมดแล้วเยี่ยมอืมอืมเดี๋ยวนะนี่โกอิจิเฮ้อเฮ้ออยู่กันสองต่อสองกับโกอิจิทุยไม่ใช่ละอ่าคุยกันเรื่องอีกแล้วคุยกันอีกแล้วทำไมไม่ต้องคุยกันเยอะจังอ่าดีใจครับโกอิจิกลับมาท่านผู้ชมดีใจไหมฮะผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมดีใจไหมเห็นเห็นแต่พูดว่าเมื่อไหร่โกอิจิจะกลับมาพี่นะฮะแต่เขากลับมาแล้วครับใน part นี้ part ที่สิบสาม <laughs> โอเคเขากลับมาแล้วนะพร้อมเอ่อวายุระเบิดเพลิงนะฮะอาสึยะเหรออ๋อโอเคเท่กว่าเดิมอ่ะเออนะฮะวายุระเบิดเพลิงเท่กว่าเดิม อ่า แล้วได้สึนามิมาเป็นพวกอ่าฮะ ดีดีดี เออดีอยู่ดีอยู่ โอเคแล้วเอ่ออะไรเนี่ย ฮะ เฮ้ยสุดยอดครับ ตอนนี้โคตรสุดยอดเลย คือชนะทีมเอฟซิลอนได้แล้วก็ต่อไปก็ได้จะ Gemini Storm ไหมก่อนจะ Gemini Storm ก็ เอ้ยไม่สิไม่สิไม่รู้อะทีมอะไรแต่ที่รู้ต้องไปเอ่อต้องไปได้เอ่ออะไรนะ ถ้าในอนิเมะนะเราต้องได้พวกเป็นอะไรนะอัลฟอดี้ใช่ไหมเออใช่อัลฟอดี้ อืมนะฮะ รอรอรอลุ้นต่อไปครับ อืม ทีมเอ่อเอฟซิลอนพ่ายแพ้แล้วงั้นเหรอ เฮ้ยไม่น่าเลยนะฮะ ทีมต่อไปก็จะจัดการครับอืมทีม Gemini Storm แล้วก็ รู้สึกว่าก่อนจะทีม Gemini Storm ก็ เอ่อทีมอะไรนะทีมของเบิร์นกับกาเซลมารวมกันนะฮะแล้วเราก็ต้องไปต่อสู้ด้วยอืม ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้มั่วอย่างเดียวตอนนี้ เออจบแล้วอืมเยี่ยม เฮ้ย
ついにエイリア学園の本拠地へ。
โห โห
みんなの心を一つにして、さあ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
勝負だ。次回
โอเคครับ
最終決戦、
part หน้าเราไม่เจอกับอาฟอดี้ครับเราจะไปเออยู
政治の脅威。これが大門サッカーだ。
เอฟ โอ ใช่ไหมเออ part หน้าโอเคครับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกัน part หน้าครับบ๊ายบาย